Hi everyone เจอกับ teacher นะคะ เจอกัน week ที่ 10 แล้วนะคะ เดี๋ยว teacher จะแนะนำ worksheet ในรายวิชาแรกนะคะอ่ะมาดูกันเลยค่ะ รายวิชาแรกเป็น Thai subject นะคะเด็กๆนะคะ เป็นการฝึกอ่าน และก็เขียนคำสระอึนะคะเด็กๆ สระอึจะมีหางกลมๆนะคะอ่ะมาลองอ่านนะคะคำแรกเลยคือคำว่า ดอ อึ ดึ เนค่ะ จอ อึ จือ นะคะ ยากไหมคะเด็กๆ ไม่ยากใช่ไหมคะ อย่าลืมฝึกอ่านแล้วค่อยเขียนนะคะ เนค่ะ ในรายวิชาที่สองนะคะ เป็นรายวิชา Math Subject นะคะเด็กๆ เป็นการเติมเครื่องหมายมากกว่า น้อยกว่า และเท่ากับ นะคะอ่ะเดี๋ยว teacher sample ให้ดูก่อนนะคะ อย่างเช่น 5 กับ 3 5 มากหรือน้อยกว่า 3 คะ อ๋อ 5 มีค่ามากกว่า 3 ใช่ไหมคะ เด็กๆก็ต้องทำเครื่องหมายมากกว่าโดย หันไอ้เจ้าปลายแหลมๆไปหาเลขอะไรคะ เลข 3 นะคะมาดูตัวอย่างอีกอันนึงนะคะเด็กๆ 7 กับ 2 นะคะ 7 กับ 2 7 มากหรือน้อยกว่า 2 คะเด็กๆ 7 มีค่ามากกว่า 2 เด็กๆก็ต้องหันเจ้าปลายแหลมๆไปหาเลขอะไรคะเด็กๆ เลข 2 นะคะ ยากไหมคะ เน็กค่ะ ในรายวิชาที่ 3 นะคะ เป็นรายวิชา English Subject นะคะ English Subject วันนี้ week นี้นะคะ เป็นการฝึกอ่านคำศัพท์ค่ะเด็กๆ อย่างเช่น คำว่า cap C A P cap Next ค่ะ man นะคะ M A N man อย่าลืมอ่านก่อนนะคะเด็กๆ อ่านแล้วค่อยเขียนพร้อมระบายสีด้วยนะคะเด็กๆ ค่ะ ในรายวิชาถัดไปนะคะเด็กๆ เป็นรายวิชา Experience Subject นะคะ ในรายวิชานี้จะให้เด็กๆได้ เรียงลำดับเหตุการณ์ต่างๆ นะคะ โดยการเรียงลำดับนั้นนะคะ จะเป็นการเรียงลำดับโดยให้ใส่หมายเลข 1 2 3 และ 4 ตามลำดับเหตุการณ์ต่างๆนะคะ เหตุการณ์ไหนเกิดขึ้นก่อนใส่หมายเลข 1 และลำดับถัดไปใส่หมายเลข 2 ลำดับถัดไปใส่หมายเลข 3 และ 4 เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นลำดับสุดท้ายนะคะ เน็กค่ะ ในลายถัดไปในรายวิชาถัดไปเป็นวีคที่ 10 ซึ่งเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับกลุ่มประชาคมอาเซียนนะคะเด็กๆประชาคมอาเซียนมีกี่ประเทศคะ ประชาคมอาเซียนมีทั้งหมด 10 ประเทศค่ะนะคะวีคนี้จะให้เด็กๆได้โยงเส้นจับคู่ภาพนะคะการแต่งกายชุดแต่งกายของแต่ละประเทศมาดู sample อันแรก เป็นการแต่งกายของประเทศอะไรคะ ประเทศไทยเด็กๆดูสิคะการแต่งกายของประเทศไทยแบบนี้ เสร็จแล้วเห็นหรือยังคะเห็นแล้วใช่ไหมคะเห็นแล้วโยงเส้นจับคู่เลยค่ะเด็กๆแล้วเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย